ไม่เข้าใจเอ้ยผมก็งงว่าแล้ว
อ่า
เราก็ถามว่า
มันมีวิธีที่จะพูด
การทำผนังเนี่ยมันมีเป็นแผ่น precast กับเทหน้างานเนี่ย
มันต่างกันยังไง
มันมีปัญหาอะไรหรอ
อืม
มันแข็งแรงเหมือนกันมีปัญหาอะไรไหม
อืม
ผมไม่มีปัญหาหรอกครับแต่เราคนซื้ออะ
เราแค่อยากรู้ว่ามันต่างกันยังไงแค่นั้นเอง
เราเดือดร้อน
ในผู้ที่เดือดร้อนทั้งหมดเนี่ยเสียงส่วนใหญ่คือไม่ได้คืนถูกไหม
เสียงส่วนใหญ่ไม่ได้คืนต้องกา
คือส่วนใหญ่ไม่ได้คืน
ส่วนใหญ่
รให้
ซ่อม
จะ
ซ่อมซ่อม
นะฮะ
แต่มีมาตรฐานใน
แบบถูกวิธีนะคะ
เพราะฉะนั้น
การซ่อมให้ครับ
ผมดูตัวนี้เป็นหลักว่าซ่อมเนี่ยจะต้อง
ถูกวิธี
วิเคราะห์อะไรบ้างแล้วซ่อมยังไง
ถูกวิธี
ค่ะ
อย่าง
ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี้ดีกว่า มันจะได้จบกันได้จริงๆผมบอกตามตรงว่าอย่าถึงขั้นฟ้องร้องโดยถ้าไม่จำเป็น
ครับไม่อยากฟ้องร้องครับอาจารย์
เพราะยาวมาก แล้วบ้านเราเนี่ยมันไม่มีคนมาแตะเลยทีนี้ ถ้าคดีขึ้นถึงชั้นศาลมันจะไม่แตะใครมาแตะไม่ได้
คือทุกครั้งที่เราเจรจาเราก็ไม่อยากขึ้นศาลนะครับแต่เขาจะชอบเอานิติกรมานั่งคุยกับเราเป็นหลักเลย
มาด้วย
นัก
เป็น
ไม่เป็นไร
กฎหมายมา
กฎหมายเป็นหลักเลย
ไม่เป็นไร
คุยแล้ว
ก็เข้าใจ
เราเป็นชาวบ้านเราก็ไม่เข้าใจ
แล้วก็กลัวครับอาจารย์จริงๆเอะอะก็เนี่ยจะฟ้องนะกรรมการผมเคยฟ้องมาหลายหมู่บ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็เออ
ศัพท์วิศวกร
อาจารย์ครับทีนี้ทางด้านโครงสร้างเนี่ยมันมีพอบ้านผมเนี่ยมันขุดเยอะเท่ากับสำรวจไปประมาณ
เรา
30-40%
อืม
นะฮะมันก็มีการเรื่องของการพื้นคอนกรีตเนี่ยพื้นที่เรานั่งเนี่ยมัน
อืมอืมอืม
เหล็กมันไม่ได้อยู่ในแนวของมันนะครับมันไปอยู่ใต้ปูนอยู่ระหว่าง
อืม อืม อืม
ชั้นดินกับชั้นปูน
อืม
มันก็เป็นเรื่องโครงสร้างครับ
เรื่องโครงสร้างแต่ว่า
ก็ตรงเนี้ยเป็นเรื่อง
ในโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่สบายใจเราก็ต้องมีการทดสอบตรวจสอบ แต่จะบอกว่าให้รื้อทิ้งเนี่ยบางที
ครับ
คนกลางเนี่ยลำบากใจ
ครับ
คือมันต้องซ่อมอ่ะมันต้องซ่อมอ่ะ
ไม่ครับแต่ว่า ดูว่ามันหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องรวมกัน
มันเป็น local failure หรือมันเป็นอะไร
นะครับครับ
global failure ถ้าเห็นอาคารที่เราเห็นปั๊บเนี่ยบอกต้องรื้อทิ้งมันก็คือด้วยเหตุผลหลายอย่างที่ประกอบกัน
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในฐานะที่จริงๆวิศวกรรมสถานเนี่ยต้องมีกลุ่มคณะทำงานมานี่ผมมานอกรอบอ่ะ
ครับ
ครับครับ
กลุ่มคณะทำงานอาจจะมี3ท่าน5ท่านสุดแล้วแต่มาเพื่อให้ความเห็น เพื่อเป็นคณะทำงานให้ความเห็นพอให้ความเห็นปั๊บเนี่ยเราก็จะบอกว่าการซ่อมแซมเนี่ยซ่อมยังไง ซ่อมให้ พูดง่ายเรามีความมั่นคงปลอดภัยมีความมั่นคงปลอดภัยของตัวอาคารที่เราจะเข้าไปอยู่ได้ผมถึงถามว่าวัตถุประสงค์แต่ถ้าต้องการจะคืนบ้านเนี่ยเราคงจะช่วยลำบาก
ใช่ค่ะใช่
ครับ
เพราะให้วิศวกรรมสถานมาบอกว่าต้องการ อย่างนี้ต้องคืนบ้านอย่างเงี้ยใครมาพูดอย่างนี้มันไม่ได้ไงวิศวกรไม่ควรพูดคำนี้เลย
ครับครับ
นะครับแต่ว่าถ้าซีเรียสเนี่ยเราจะบอกให้เขาอยู่ต่อถ้าผมเข้ามาวันนี้แล้วบ้านหลังนี้ซีเรียสเนี่ยผมก็คงไม่นั่งอยู่ด้วยแล้วล่ะก็คงบอกขอให้ move ออกเคยมีไหมเคยมีเขตคลองสามวาอยู่ที่หนึ่งมันมีเสียงลั่นโดยที่ผมไม่ได้เข้าไปดูนะ เขาบอกมีเสียงลั่นมีผนังแตกลั่นยังไงเขาเล่าให้ฟังมันดังที่หลังคา ผมบอกเอ๊ะ ดังยังไงเขาบอกดังปังเขาอธิบายไม่ถูกแล้วถามว่าดังครั้งเดียวหรือคืนหนึ่งหรือกลางวันเนี่ยมันดังบ่อยเขาบอกทิ้งช่วงสัก15 นาที20 นาทีมันจะดังครั้งหนึ่ง ผมบอกย้ายของออกก่อนพรุ่งนี้เจอกันมันลงคืนนั้นเลย
อืม
เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยคือ
บุกเลยอะ
เราต้องบอกในฐานะที่เราเป็นวิศวกรเราก็ต้องบอกความปลอดภัยให้กับผู้พักอาศัยประชาชน แต่ว่าขนาดบอกว่ามาถึงปั๊บบอกให้รื้อเลยทันทีโอ้อยู่ไม่ได้รื้อบ้างมันไม่ใช่ไง
จริงๆส่วนใหญ่คนที่ซื้อที่นี่ก็คือเขา ด้วยความสะดวกสบายเรื่องของบรรยากาศ
อ่ะเขาเงียบที่นี่เงียบนะฮะ
ใช่ฮะ เงียบจริงๆ
คือส่วนใหญ่ที่ซื้อกันก็จะเป็นคนที่
เขาไม่อยากขายหรอกครับอยากอยู่
บ้านอยู่ละแวกนี้อยู่แล้ว
อยากอยู่ทุกคน
อ๋อพื้นเพอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ใช่พื้นเพเราอยู่ที่นี่
ใช่
เห็นคุณเป้ก็บอกอยากจะซื้ออยู่แล้วอยากจะซื้อคุณเป้ช่อง
เราก็ไม่อยากไป
<laughs>
8อ่ะ
ใช่ สรุป
เมื่อก่อนเป็นสวนเก่า
เป็นสวน
ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่เป็นสวนอยู่นั้นหรอ
เป็นร่องสวนเก่าสวนมะพร้าว
เย็นสบายร่มรื่น
แต่ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาเร็วเร็วกว่าที่เราคาด
ครับ
บางคนอยู่
ส่วนใหญ่ที่เราเจอครั้งแรกคือเจอเรื่องแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่แต่มัน
อ๋อ
หลาย
อยู่ในบัวครับอาจารย์
หลายหลายหลังส่วนใหญ่ก็
อยู่ในบัวแล้วบัวก็เทาะหลุดออกมาด้วยบางครั้ง
ถ้าเราไม่แล้วเราไม่สั่งให้ช่างรื้อเราก็จะไม่เห็น
แต่ว่ามันลามออกมานอกบัวเราถึง
มันเกิด ไม่ฮะมันซ่อนอยู่ในบัว
แล้วอยู่ๆเราไปเจอได้ไง
มันอยู่ในบัว
เจอจากอย่างบ้าน
ด้านนอก
เอาด้านนอก
พี่เป็นอย่างเงี้ยฮะคนแรกเขาก็บอก
อันนี้
ด้านนอก
ต้องลองรื้อนะถ้าไม่รื้อเราจะไม่เห็นก็จริงๆพอรื้อมาก็เห็น
อยู่ด้านนอก อย่าง อย่างบ้านเอ๋มันก็เป็นรอย
ครับ
อยู่
เป็นรอยละแต่ว่า
ในบัว
คือบ้านเอ๋มันอยู่ตรงโรงรถ
ครับ
เอ๋ก็เปิดได้ ทีนี้พอเอ๋เปิดของเอ๋เอ๋ก็ไปให้อีกบ้านข้างบ้าน
ข้างบ้าน
ลองเปิดดู
เพราะว่าผนังเดียวกันเปิดดูฝั่งเขาก็จะเห็นรอย
เจอตรงกันมันจะทะลุถึงกัน
ใช่ค่ะ ใช่
นะ
ตอนนี้ก็ยังเปิดไว้อยู่ครับไม่ยังไม่ปิด
ครับ เดี๋ยวลองมาพร้อมๆกันแล้วดูทีเดียวเรานัดเขากี่โมง9 โมงเหรอ
8 โมงครับ
ความจริงนะนัด 8 โมงนะฮะแต่เมื่อ
8 โมง
อ๋อ
วานเขาบอก 8 โมงครึ่งไม่ใช่เหรอแต่ผมบอกว่า8
นับ8
โมงยืนยันว่า8 โมงทางเขตก็
คือบังเอิญผมมีคือผมมีประชุมต่อแล้วก็เลยขอเช้าหน่อย
เดี๋ยวฮะ คุณวาลองโทรหาคุณโจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้กันได้
นะเอาราชการดีกว่าถ้างั้นเรา